ดอกไม้สวยมาก
โว้
นั่นคนเตะดอกมันขาบักใหญ่ดอกไง
แสดงว่ามันชอบเกิดอยู่ตรงคนเดินนะจิ๊บ
บ่มันปากน้ำ
มันสุ่มเนาะ โอ้ย
เจ้า
โอ้
มันขาเบิ่งนะ อืมดอกนี้มันมาไม่เลย
เออเออ ยังสวยอยู่
พ่อเด้
ตรงนั้น
คิดว่าเจอเห็ดแล้วค่ะ สวยมาก สวยมากเลยค่ะ โอ้ my goodness โอ้สวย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  เดี๋ยวจะมาเก็บนะคะ เดี๋ยวหนูหาอีกก่อน รอเพื่อนด้วย น่าจะมีแถวๆนี้ โอ้นี่ไงดอกหนึ่ง ที่ดอกหนึ่งค่ะ สวยมาก ว้าว ขาใหญ่เบ้อเร่อเลย โอ้ย
ขาได้ปะ
ได้อยู่ อืมอุ้ย
ขาได้ปะ มันเน่าบ่
เน่า
ปล่อยมันซะหั่น
บ่ดอกนี้ได้อยู่อ่ะดอกร่วงแล้วค่ะ
เอานี้ขึ้น
อ่ะถ่ายยัง เอาถ่ายไว้
มันก็เน่าเด้อล่ะ แต่ขาก็ได้ยืนบ่เห็นว่ามันขาดน้ำดอกได้อยู่
ได้ได้อยู่เออได้ดอกก็ได้ <laughs>
สุดยอดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะรอเพื่อนนะคะ
เจ้า
แต่ว่าอาจจะเน่า ดอกนี้อาจจะเน่า
ได้สองดอกนะ
เน่าอีหลีเจ็บ
บ่บ่เน่าบ่เน่าได้ได้
นี่ดอกหนึ่ง
อาธิการตัด
ถ่ายยัง อุ้ย
นั่นดอกหนึ่งอยู่หันเจ
มันบวมๆอ่ะ
ใช่ว่ามันอาจจะเกิดก่อน
เจ้าเจ้าเอาฝามันปิดไว้แหน่
เจ็บเหยียบเหยียบเฮ็ดเหยียบเฮ็ด
ใช่
นี่ก็
บ่เจ้าก็สิบ่ปิดมันไว้แหน่ห่ามันกลับมาปีหน้า
เอาสิปิดนี่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
อาจิบ มันอาจจะมันบวมบวมนิดนึง
บ่ได้หมดว่ะอุ้ยการบ่
มีแมงเจาะ
ใส่ละอยู่ใส่ละ
อุ้ย
เมื่อกี้
จะได้ขามันอ่ะ
เห็นอยู่ดอกหนึ่ง เห็นดอกหนึ่งอยู่หนีบางหันไปใส่ละ ตุ้มๆเลยแหละ
ว่ามันเหยียบ
เออ มันพากันหาหยังสิว่าอยู่เนาะ อุ้ยขาแม่
เออขามันนอนๆมันเนาะ
ว่าสองดอก เอามีดฉันบ่
เขาหนีกลับไปท่านเพื่อนหมอแม่เที่ยวเคยไปจอดไก่มุมใหม่สมัยก่อน
เห็ดแฝด
เออ
เห็ดแฝด
มันต้องมาจังหวะ มันมาห้าวข่อยล่ะ
มันตื่นฉันไงตอนหัน ตอนหันมันตื่นฉันไง Too late for มาเร็ว มันหาย อุ้ยสองดอกเจ๊มาไหม มามา มากระตาฉันน้ำเจ๊เป็นบ่ ดอกหนึ่งหัวหายแต่ขา ก็เลอะเลย
โอ้
ดูสิ
ยเนาะ
คิดว่ากระหลอกกิน เขี่ยเขี่ยข้างๆสิเจ๊ สวยเนาะ
เหลือแต่ดอก
เหลือแต่ขา
เออเหลือแต่ขา มีแฝดติดมาดอกหนึ่ง
ใช่
เออ
นี่อันหนึ่งอยู่เนี่ย
ใครขโมยดอกไปเอามาคืนด้วย
อุ้ย หักเจ ฉัน ทำหัก sorry อาทิตย์ที่แล้วฉันมาบ่มีแต่
เออ
เดี๋ยวนี้ มันขึ้นเร็วคือว่านั่นแหละเนาะ
จริง เห็ดมันก็คือเชื้อรา
สวยมากค่ะดอกนี้ สะอ่อนสะอ่อน สะอ่อนมากเลย สวยมาก สวยมาก ปาดปะเขาวะที่
<laughs>
ขาเนี่ยเสียดายไอ้สองดอกที่เขาเก็บตอนมึงหันนี่เนาะ
เออ
มันบวมบวมนะไหม มันก็บวมหนาม
เออ คุณว่า
เออ ว่าฉันตบเลยนี่ดิ
อันนี้ใช้ได้
ฉันตบเลยนี่ดิไอตัวที่ฉันว่าบวมบวม มันก็จะเกิดห่างๆนะคะวันนี้แต่เราก็ได้อยู่นะคะ ได้แกงอยู่ อันนี้ไม่รู้เห็ดอะไร ใครรู้บ้างคะว่าเป็นเห็ดอะไร ลองถ่ายไปถาม ถามผู้รู้ มันเยอะมากเห็ดอันเนี้ย บ่รู้คือกันว่าเบื่อบ่เบื่อแต่ว่าบ่เคยกิน เสียวเห็นหลายๆนั่นแหละ
คุณกับยูคน
กำลังสวยเลย
ครับปิดมันไว้ปิดปิดมันไว้ ปิดหู นี่อันนี้อยู่นี่ พวกนี้พวกนี้ มองก้นยางไว้แหละนี่
ที่มาออกที่ไก่
ก็นี่ดอกสองดอกเมื่อกี้ห้อยคนตัดดอกใหญ่ๆ นั่นบ่ ปิดมันไว้นะ ดอกน้อยก็เอาห้าไว้กลับมา
อุ้ยค่ะเด็ก อุ้ยเริ่มเห็นเห็ดดอกน้ำหมาก
ใช่ เออ แสดงว่าเริ่มเกิดแล้ว
ขาใหญ่มาก สอน ไม่ต้องไปตัดเลยก็ได้ดอกเจ เนาะ
เก็บไว้ติ
เสียดายนะเออ
เสียดาย เฮ็ดบ่ทันได้เกิดหลาย
ขาใหญ่ ดอกดอกอยู่หมองนึงค่ะนี่ขาอยู่หมองนึง
บ่กวางก็คนเตะไปกะลอกกะลอกหยิบไปแล้ว
พี่คิดว่ากระหลอกกันแหละ
ห้อยห้อยแขวกะลอก
อันนี้เห็ดน้ำผึ้งนะคะอยู่ใกล้ๆกัน
เฮ็ดน้ำหมาก
โอ้ยน้ำหมากว่าวผิดโอ้ย
ดอกงามๆอยู่ติ
ให้บ่เวลาชอบแนมหมองอื่นลืม
แสดงว่าเฮ็ดน้ำหมากมาเฮ็ดเผิ่งก็เริ่มมา
อ่ะอาศัยหมวกฉันก็ได้ให้น้ำหมาก
เกิดพร้อมกัน แม่ทกหายกัน
พี่ไก่พี่การเกียบเกียบค่ะอุ้ยเสียงกางเกงแตก ไม่ใช่เสียงตดนะคะได้ยินเสียงกางเกงแตก ตัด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 โหลด
เบาตะนายนั่งปุ๊บกางเกงแตก
อืมสะอ่อน ผัวสิถามว่า ผัวแต่ละนางถามว่า พวกเธอจะกินเลี้ยงกันต่อใช่ไหมถึงบ้าน งานเลี้ยงแกงเห็ดเดวิดมันทราบมา นอนเดวิดมักเซลวะ เริ่มเป็นแนวทาง หน่อยๆตะเปาะเตะแปะ
ก็เห็นดิ
เออ หน่อยตะเปาะเตะแปะก็เห็นแล้ว
เฮ็ดอยากเกิด มันมีดอกหายเห็นบ่
เดินยังไงวางอยู่นั่นดอกมัน
ขามันบ่
เหลือแต่ขา
หมุนอยู่ใส่กับไปพอ
อันนั้นเหลือแต่ขา
ที่ละดอกมันหายนะคะ มีดที่ใส่ละบ่
อืม
มีดจะเสียหลง อุ้ยขาใหญ่เติบเด้อค่ะเด้อ น่ะ
เออ อืม ตาโซ่อ่อน กำลังขึ้นอีจิบมันเสียอีกแล้ว
ผู้นึงอะไปแบบว่า <laughs> ผวดผวดผวด
เห็นแล้วค่ะดอกหนึ่งใครเห็นบ้าง กำลังงาม อันนี้เห็ดเห็ดขม อันนี้อ่ะลองเก็บเมื่อเช้า แต่อันนี้ กำลังงาม
ได้ยินเสียงหมูเอิญบูปลาขวกขวกมา บ่ย่าน
<laughs> บ่อยากย่างบ่ติ
บ่ย่านอีหยังบูขวกขวกมาอันน้ำอีหยังก็บ่ย่าน
<laughs> ตอนย่างหาน่ะระวังระวังบ่ติ
<laughs> พ่อหมูเอิญว่าเห็นเห็ดยังกับบูขวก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 ข้าวเดียวหอด
<laughs> สงสัยจิบมันเจ็บมวนผู้เดียวมัน บ่ปากก็ติง ให้คอนอย่างเนาะนั่นเนาะ
อาทิตย์หน้าสิคักอีหลีเลย
เนาะก็ได้พี่ดี มื้อนี้ฝนตกนิดหน่อยนึง ถ้าฝนตกอาทิตย์อีกสองสามมื้อคือฉันว่านั่นโอ้ย สะอ่อนแล้ว
ก็อากาศมันร้อนกันเนี่ยนะ
<laughs> อันนี้ก็เน่าไปแล้วบ่ต้องมาดอกเน่าแล้ว
กระลอกที่น่ะ
เออ มันแห้งน้ำแหละ
เฮ็ดอยากเกิดอีหลี เออ
นี่ค่ะ ตรงที่เดิมเวลา
มันก็ตรงเวลาอยู่นะ
<laughs> ตรงเวลาและที่เดิม เล็กน้อยก็เอามันค่ะมันซีแห้งๆแล้ว มันซีแห้งๆแล้วเพิ่นว่า
ไม่งั้นก็ลอกจะกิน
จักลาวจักไทยละ โอ้กันไปเบิดแล้ว
เฮ็ดอยากเกิด เอาอยู่บ่นี่
ก็สิใหญ่อยู่เด้เนี่ย
เอาอยู่บ่
มันสูนมันเหรอเอาเพิ่นซะ
อ้าวเอาก็เอา ส่วนเพิ่นละเพิ่นสิผิดเพิ่นเพิ่นก็สิบ่เช้าตาย
อืม เอาเด็กๆให้ไก่ เจออีกแล้วดอกนึง มีหอยคนแกะด้วย ไม่รู้ว่าหอยคนแกะหรือหอยอะไร อันนี้แกะหลายวันแล้ว
หอย
อุ้ยหอยตัดด้วยนู่นหอยตัด หอยตัด
มันไม่ห้อยตัดดอกห้อยคนห้อยกระหลอกกิน
เหรอ
อืมเสียดายอ่ะ
นู่นนู่น นู่นขาหนึ่งนู่นขาหนึ่งสามหอย
อุ้ยมันกำลังโผล่
กระหลอกบอกว่า
<laughs> พวกนี้มาแย่งกูอีกแล้วดิ
กระหลอกดา กระหลอกดา จะให้ดู รอย กระรอก อันนี้ก็ใช่
อืมกระหลอกกินเนี่ย
อันนี้ก็ใช่ อันนั้นก็ชอบ อันนั้นอันนั้นให้ดอกใหญ่
มันมาแทะกินวันละนิดละหน่อย
เออ อันนั้นดอกใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ
เสียดายเนาะ
เสียดาย กระรอกว่ากูก็เสียดายเหมือนกันมากินของอาหารกู <laughs> กระรอกด่า เจ๊ มา
มีมีมี
สองสามดอกอย่างเงี้ย
มีแบบแห้งๆนี่ล่ะ เฮ็ดอยากเกิดแต่สิตน มันมีฝน
เก้าโค้งน้ำปีที่แล้วเขามาเนี่ยไม่น้ำ
อืม
ไหน
นี่
ไปสองดอกเลย
สองดอกอยู่นี่
เอาบอนี่ขามันเนี่ย
คนมาคนอุ้ยบุญดอกหนึ่งสอง
<laughs>
บ่ห้อยกะหลอก
สามดอก
เออ
ขาก็เอาเด้อเสียดายมันบ่
<laughs> เอาเวิร์ดไปดิ
ต้องมีกันเนาะ
เฮ็ดเอิด อืม
ไปย่างไอ้ต้นหมองที่ว่าเขาพักที่รถเห็นไหมมันจะมี
โอ้ยยุง
ยุงก็กัด
หาไปซื้อหาขี่เลย
เศร้าตีงบ่ได้เลยค่ะยุง
พี่ปีดอกหนึ่งบอกไงเลย
ลุ่ม
อืม
หน้ามันออกคือออกไม่สิ
มันมาแต่ใสนะ
เออ
<laughs> เดี๋ยวจะเก็บให้นะดอกนี้
เอาโคกใส่กระป๋องไว้นะแล้วมันจะลื่น
เออฝีเก็บไปน้ำเนี่ย อุ้ย
ต่อเดียวด้วยนี่
ถ้ามันออกเนาะมันจะไม่ใจ ห้องมันสูง
เจ๊ อุ้ย
สวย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 ค่ะสวย
ทมไว้ทมไว้
จำใบ
เห็นปะใครเห็นบ้าง
มันก็เกิด
ใครเห็นบ้าง
มันชื่นไง
ฮะ
ยี่
ไปไปที่นั่งคอเราไป
จังสิก็มีแต่
<laughs> แต่ละพิชได้จะจังสละตอนมากันยานะ
เฮ็ดอยากเกิดอีหลี
มันชื่นไง
คุณเห็นดอกหนึ่ง
โอ้แม่ดีตัวหลังเออ
คุณเห็นปะ พุ่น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 ดอกหนึ่ง
เออ เออเขาซื้อมาออกสิ
เห็นปะ <laughs>
หาออกนำไอ้หู้
ขาปุดปุดปัดปุดปัดเลยอ่ะ เดี๋ยวไปดูดอกนั้นใช่หรือเปล่า
แม่นแหละ
คิดว่าแม่แล้วแม่ไป
เอาปกมันบันที่เก่าในห้างนี้เลย
ตาดีปะโอ้ยเห็ดผึ่งเนย
เหรอ
เออคิดว่า
แม่หนูมั้ง
เห็ดผึ่งเนย
เหลืองดีเนาะเห็ดอันนี้
อือ อุ้ยขาขา เจสิปาดเอาบ่
ขันล่อหน่ะอีกจังน้อยอุ้ยขาใหญ่หลีว่ะ
เจสิปาดเอาบ่
เอาเนาะ
พี่พี่น้อง อันนี้ไม่น่าจะใช่ อันนี้เหมือน ใหญ่มาก แต่เท่า เอากระตามาให้แน่ กะย่างแตกปุ่มๆมาไว้กูกะย่านอยู่เด้ <laughs> เอากระตามาให้แน่
บ่ได้เอามาเด้
แบบเยอะอ่ะ
เฮ็ดหยัง
โอ้ยเท่าอ่ะ โอ้ย โอ้ย เสียดาย
มีดอกไม้บ้าง
ดอกหน่อยพี่ นี่ดอกเล็กๆเขาก็ เยอะมากนะ ทีนี้ถมไว้ ถมไว้ อันนี้เห็ดอะไรไม่รู้ เราก็ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดอะไร อืม เจอแล้วค่ะเจอแล้วสวยมาก เจ้สวยมาก สวยอีหลีอีหลอสวยตะปูตะปี้ แฝดด้วย สวยมาก ไปสิ เก็บเป็นมะเก็บไหม
อู้จิบยืดถึงบ่
อ่ะฉันเก็บก็ได้ โอ้ย
ดอกใหญ่หลี
ดูสิดูขามัน
เออ
โอ้ยเสียงถอน
เออขามันแน่น
อืม
นี่กินได้อีหลีบ่
บ่ได้เลยไปกินบ้างพอแห้งกินจนเบิดพอแห้ง
กินได้
อุ้ยเจ๊ ฉันเจอหมากไอ้นี่ ที่ฉันปลูกอยู่หลังบ้านน่ะ เห็นปะ
ใช่ใช่เหรอ
ใช่
เออบักไอโคสเวอรี่
อุ้ย
อุ้ยกูดเบอรี่
บักใหญ่นึง
ดกมากเลยเจ๊ ดูสิ
ถอนตัวมันโลด
<laughs> บ้า เห็นว่ากระได
ถอนไปปลูกแม่
เจ๊อื
ขุดเอาแม่
ม
จิ๊บมากิน
อุ้ยใช่เลย อร่อยมาก
จิ๊บมากิน
อร่อยมาก
มากินหมากตะกบ
เอาไหมเก็บตัวเอา
ลูกใหญ่กว่าบ้านแกเลยอ่ะ
ตัวมันใหญ่ตัวมันใหญ่
เนี่ย
ถอนได้ปะถอนได้ปะ
ขุดเอาแม่จิ๊บ
อุ้ยหนาว ตัวมันเหรอ
จิ๊บอร่อยอร่อยกินไหม
ดกมาก
แน่ใจนะ
แมน
กูกินแล้วนะ
อืม
ตัวมันดีกว่า
ไม่มีบ้านคนเนาะแถวนั้นมันก็คนมันก็นกมันก็ขี่มา
มันกี่คนกับว่ารู้ดอก
นก
<laughs>
นกนก
มันกันนั่นแหละ
อืมต้องชิมลูกดำๆอ่ะ
อืม แต่ว่ากลิ่นมันก็แปลกกว่า ที่แบบเป็น
บ้านเหรอ
อืม
เขายุโรปมันบอกไงทอทาง
เดี๋ยว พี่ จะ <laughs> จะอีหยังมันจะกินอย่างเดียว
แต่ว่ามันนี่ใส่
จะอีหยังอย่างเดียวกินบางเดียว
ถอนบ่ ไม่ใช่
ถอนมึงไหมต้องถอนขึ้น
จะอีหยังกินอย่างเดียว
ตายก็ตาย
<laughs> ได้น้ำกันเลยนะเอา
มันก่อใหญ่ว่ะถอนมันขึ้น
อืม เอาเสียมมาขุดเอา อยากได้อ่ะจิ๊บ
บ่ได้เยอะยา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 
วายถอนบ่ได้ดอก
เก็บเอา
จำไว้เด้อมาเธอหนาสิมาขุดเอา
มือไม้จะมาขุดเอา
บ่บ่บ่
ดอกนี้งามบ่ค่อยเน่า
เออ
สวยอะดอกนี้ โรงงานเห็ดโรงงานเถื่อน <laughs>
กลับมาเมื่อยๆก็ว่ามันได้เศร้า
ฟดบุกบุกเลย
อุ้ยมีแต่หน้า
น้ำไหลเนาะ เอาลงอีกบ่
เอาลงอีกป่ะ
ไปเอาลงมา แกง กินแกงเห็ด
นี่นี่ให้เบิ้งตำพุงแน่นี่
อืม
พี่ถั่วไผ่ถั่วไหมนี่
ขึ้นจากป่า
อันนี้บ่กินดอกเอาไป
ออกจากป่า ออกจากป่ามีผู้จำแจวถา ตำบักฮวงอันนี้ก็แกงเห็ดค่ะมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ผมจีนดิ เอาครบมาหมดแล้วว่าหมดแล้วถั่วย
มา
เอามา
จาน
มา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 นั่งนั่ง
มามาพี่เบียร์ได้เลยนะมาแล้ว
มาละมาละ
นั่ง
ได้มาเลย
ดักเลย ไม่ได้แสบดิ
คุณเอาคุณเอา